ครับพี่น้องมาแล้วอาจารย์ใหญ่เอามาอีกแล้ว เอาครับผมมื้อนี้ก็ออเดอร์ออกนะครับ จากไอ้สายทางวารินชำราบนะครับผมเดินทางมารับเองพี่ครับบังไฟเอาเลยอาจารย์ เอาเลยครับเอาเลยเลยเลย นี่ครับโลหนึ่งตามสั่งครับผม ขวาสะบัด นี่ครับโอ้ยพี่เทพไปมาถือบั้งไฟเพิ่นเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวข้าถ่ายคลิป เบิดบ่ เบิดบ่เบิดบ่ เอ้ยเจ๋วครับผมนี่มาตรฐานเลย <laughs> ทีนี่อย่างเดียว เอามาไฟช่วงนี้ก็เริ่มออกแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ มาตรฐานขึ้นรถครับบานนี่ นี่ครับเพิ่นมาจากอำเภอวารินนะครับผมอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ เดินทางมาของไฟนะครับผม อ่า นี่บาทกับมาหาไทเทเนียมหาหยังไป <laughs> ตัวจะผู้เฒ่าหาเนี่ยว่าเหรียญเนาะ อยู่บ่ได้เลย นี่ครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเคลียร์งานให้เพิ่นก่อนครับผมขอบคุณครับมาทาน